ปปช.อยู่ยากเสียแล้วหลังจากปรากฏการณ์คุณวีระสมความคิดยื่นฟ้องศาลปกครองสูงสุดจนศาลสั่งบังคับคดีให้เผยความลับของลุงป้อมและอาจลามบานปลายไปจนถึงคดีอาญาและการยึดทรัพย์หากปปช.ไม่ยอมส่งเอกสารฉบับเต็มให้กับคุณวีระนอกจากนั้นปปช.ยังต้องเจอวิบากกรรมจากแคมเปญกวาดบ้านปปช.ของบิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์หักพานที่ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นมรสุมลูกใหญ่ที่ทำให้ปปช.ทั้งชุดอาจจะต้องหลุดกระเด็นก่อนหมดวาระก็เป็นได้
แหวนเป็นของแม่ นะครับนาฬิกานี่เป็นของเพื่อน แหวนนี่เป็นของแม่ขนาดลุงป้อมแกใส่นาฬิกาตั้งหลายเรือนนะครับ หลักฐานชัด แต่ก็ปรากฏว่าอะไรฮะไม่มีความผิด นะเพราะปปช.เนี่ยให้ความเป็นธรรมกับลุงป้อมอย่างเต็มที่เลยครับ นะครับ แม้กระทั่งวีระ ไปยื่นศาลอะไรศาลปกครอง เพื่อจะขอดูว่าทำไมถึงตีตก คำร้องนาฬิกาเพื่อนแหวนแม่ของลุงป้อมปปช.ยังไม่อยากให้ดูเลยจนต้องศาลต้องลงโทษในการสั่งปรับ 10,000 บาทหรือไง ก็แสดงให้เห็นว่ามันอยากจะปกปิดอะไรไว้หรือเปล่า ไม่อยากให้ใครรู้หรือเปล่า อยากจะให้เป็นความลับทุกอย่างหรือไม่อย่างไรอันนี้แหละครับเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของสวนะครับที่จะต้องไปเลือกคณะกรรมการปปช.ที่ไม่ใช่เป็นพวกรัฐประหาร หรือเผด็จการนะต้องเอาคนกลางเข้ามาไม่ใช่เอาเลือกคณะกรรมการปปช.แบบที่ จักรทิพย์หรือบิ๊กแป๊ะ หรือบิ๊กโจ๊กหรือสุรเชษฐ์ไปร้องเรียนบอกโอ้ยสมัครยังต้องพามายกมือไหว้ลุงป้อมเลย นะครับฝากเนื้อฝากตัวพอได้เป็นเสร็จก็ต้องมากราบลุงป้อมอีกถ้าเราได้สวแบบที่บิ๊กโจ๊กว่าหรือ พี่แป๊ะจักรทิพย์ว่าเนี่ยบ้านเมืองก็ไม่ไหว ถึงเวลาก็เป็นไง ไม่เป็นกลางอคติ นะถ้าพวกเราก็เป็นไงตีตกถ้าพวกเขาก็มีมูลอะไรทำนองนี้ นะแต่ที่ผมพูดเนี่ยพูดกว้างๆนะอย่างพี่แป๊ะจากทิพย์เนี่ย อดีตผบ.ตร.ไปเนี่ยก็บอกโอ้ยไอ้พวกนี้ไม่เป็นกลางพวกเดียวกับ นายพลนอกราชการ นะครับหวานเจี๊ยบอะไรเงี้ยนะ ก็ต่างคนต่างกล่าวอ้างกันไปจริงเท็จยังไงเราไม่รู้ นะแต่ผมเห็นด้วยนะทั้ง จักรทิพย์ แล้วก็สุรเชษฐ์เนี่ยไปแฉปปช.เนี่ยผมชอบดีทั้งคู่ฮะ นะส่วนท่านจะเป็นคนดีหรือไม่ก็ให้สังคมตัดสินนะแต่การแฉปปช.เนี่ยผมเห็นด้วย เพราะผมเชื่อว่าปปช.ที่ไม่ดีก็ต้องมี นะปปชขึ้นเงินเดือนตัวเองก็ยังเคยมีมาแล้ว อนุกรรมาธิการปปชนะไปช่วยเหลือในการ ปกปิดทรัพย์สิน ของตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็มี คือคนไม่ดีมันต้องมีทุกองค์กรเพราะฉะนั้น บิ๊กโจ๊กกับบิ๊กแป๊ะ นะผบ.ตร.อดีตผบ.ตร.กับรองผบ.ไปแฉปปช.เป็นเรื่องที่ดีครับแฉเยอะๆนะ ยิ่งตำรวจทะเลาะกันเองปปช.ทะเลาะกันเองนะผมว่าดีนะ เพราะเราจะได้รู้ว่า ความชั่วในปปช.มีอะไรบ้างความเลว อะไรบ้าง นะครับ นะฮะ เนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับมันแฉกันไปแฉกันมาดีครับ แต่ถ้าตำรวจคนไหนเลวชั่วไม่ว่าจะเป็นผบ.ตร.รองผบ.ตร.อดีตผบ.ตร.ถ้ามันเลวมันชั่วผมอยากให้มันติดคุกให้หมด อยากให้ติดคุก นะเพราะตำรวจดีๆที่เขาอยากจะเป็นใหญ่เป็นโตในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีเยอะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปเอาไอ้พวกที่ทะเลาะกันออกสื่อนี่หรอกครับ คนดีๆเก่งๆนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเยอะแยะมากมาย นะตำรวจ 200,000 กว่านายเนี่ยส่วนใหญ่ต้องเป็นคนดีถ้าตำรวจส่วนใหญ่เป็นคนเลวแล้วบ้านเมืองแย่ นะครับนะบ้านเมืองแย่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องส่งเสริมคนดีให้มีอำนาจจริงไหมครับ พูดดีมากน้อยคนที่จะเห็นแก่ประชาชนประโยชน์ส่วนตัวล้วนๆสวสมควรเลือก แบบสสดีกว่าคือให้ประชาชนมีสิทธิ์เลือกถึงมันแจกเงิน เราเอาแต่เราเลือกคนอื่น ดีดีดีนะครับ ชอบพี่เดดูแค่หน้าก็ขำแล้วจุกรู
Music.